สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ J.Jing Channel ในช่วงรีวิวของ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 กันนะคะ วันนี้จิงจะมารีวิวหนังสือนิทานค่ะ หนังสือนิทานภาษาจีนเรียกว่ากู้ชื่อชู นิทานก็คือกู้ชื่อนั่นเองค่ะ จิงเนี่ยไปเห็นเพจนึงค่ะ เขาขายหนังสือนิทานจีน แล้วจิงอ่ะชอบมาก จิงก็เลยซื้อหนังสือนิทานอันเนี้ยมาฝึกฟังฟางก็คือฝึกน้องที่บ้าน มันจะเป็นนิทานเล่มเล็กๆค่ะ ไม่ได้เล่มใหญ่เลย เล่มก็จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ น่าอ่านมาก มีข้างในมีรูปแล้วก็มีตัวอักษรภาษาจีน แล้วก็มีตัวพินอินค่ะ แล้วจิงซื้อมาทั้งหมด หนึ่งร้อยเล่มค่ะ แต่เป็นแบบหนึ่งร้อยเล่มที่แบบไม่ได้เยอะนะคะ มันก็จะเป็นแบบเปลี่ยนๆ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยนิทานเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนนิทานอย่างเช่นซินเดอเรลล่า ลูกหมูสามตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เด็กๆเนี่ยเคยได้ฟังมาแล้ว แล้วที่สำคัญนะคะไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ ข้างหลังอ่ะเขามีบาร์โค้ด แล้วเวลาเราสแกนน่ะเราสามารถฟังเสียงอ่ะ จากในนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจิงจะลองสแกนแล้วจิงเปิดให้ดู อ่า
你好，小朋友，欢迎来到婴童小镇，
อ่า ฟังไป
我是你的好朋友杨面姐姐。
นอนไปได้เลยค่ะข้อดีของนิทานภาษาจีนนะคะหนึ่งเลยเราสามารถฝึกลูกน้อยให้เขาเนี่ยมีพัฒนาการคือสำเนียง ฟังสำเนียงภาษาจีนกล่อมนอนทุกคืน ข้อสองเลยเนี่ยเป็นหนังสือนิทานที่เป็นเบสิกพื้นฐานง่ายๆ เป็นมีทั้งตัวภาษาจีนแล้วก็มีตัวพินอินฝึกง่ายด้วยค่ะ แล้วข้อสามคือหนังสือนิทานแต่ละเล่มเนี่ยไม่ได้เล่มใหญ่ค่ะ เล่มเล็กๆอ่านแป๊บเดียวก็จบ และทำให้เขาเนี่ยมีพัฒนาการมีการอยากรู้อยากเรียนรู้หลายๆเล่มค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากกับการซื้อหนังสือนิทานร้อยเล่มคุ้มมากค่ะ ไม่แพงด้วยค่ะ เดี๋ยวจิงจะทิ้งรายละเอียดเพจไว้ด้านล่างนี้นะคะ แล้วลองไปดูกันค่ะ จิงรู้สึกว่าหนังสือนิทานน่ะเด็กๆทุกคนน่ะชอบหมด แล้วเวลาเราอ่านให้เขาฟัง หรือถ้าเราอ่านไม่ออก เราเปิด เราสแกนบาร์โค้ดแล้วเราเปิดให้น้องเขาฟัง น้องเขาก็ฟังง่ายค่ะ โอเคค่ะ วันนี้จิงก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าจิงจะรีวิวอะไร ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ